สิ่งที่เปลี่ยนแปลงจากการเจอ,เอ,อชาวโศกแล้วก็ได้ฟังธรรมะจากพ่อท่านสมณะโพธิรักนะคะก็คือการได้เปลี่ยนแปลงจากวิถีของโลกีมาสู่โลกุตระคือได้มาเป็นส่วนหนึ่งของคนในกลุ่มของชาวโศกที่เป็นกลุ่มเล็กๆอาหารแล้วก็ รู้สึกที่สิ่งเปลีป่ยนแปลงที่มากสําหรับตัวเองก็คือการกินมังสวิรัตคิดว่าที่ได้แล้วก็เป็นผลดีต่อชีวิตลดละความขี้บื่อของตัวเองความความความขี้โกรธของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเมื่อก่อนมันจะรู้สึกตัวเองจะโมโหง่ายกว่านี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เราก็เพลาลงแล้วก็รู้สึกว่าได้เอาธรรมะมาในการปรับใช้กับสิ่งที่ตัวเองมีข้อบอกพร่อง